ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์พร้อมตกรางวัลดอมปลอกแขนยืดถึง สองพันสามสิบเอ็ด สโมสรลิเวอร์พูลเตรียมนัดหารือตัวแทนของกองกลางโดมินิก โซโบสไลเพื่อเจรจาขยายสัญญาออกไปถึง หก ปีจากนี้ โดยสิ่งล่อใจสำคัญคือปลอกแขนกัปตันทีม รายงานจาก The Athletic เอฟ ซี ว่าอิทธิพลของโซโบสไลเพิ่มขึ้นทุกปีตั้งแต่ประเดิมซีซั่นแรกกับอดีตผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปร่วมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบห้า กับอาร์เนอร์ สล็อต และเวลานี้คือฟันเฟืองสำคัญแดนกลาง นอกจากผลงานบนสนามโดดเด่น ทัศนคติเล่นเพื่อทีมแบบไม่เกี่ยงงอน ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับ เพราะเคยลงไปแก้ขัดแบ็คขวามาแล้ว เหตุนี้เองฝ่ายบริหารจึงอยากจับมิดฟิลด์วัยเบญจเพสปรับปรุงสัญญาจากผูกมัดแค่มิถุนายน สองพันยี่สิบแปด เพิ่มออกไปอีก สาม ปี แบบอัพค่าจ้าง โบนัสตามผลงานและความสำเร็จ ท่าทีของดาวเตะฮังการีก็เต็มใจเล่นที่แอนฟิลด์ต่อไป เพราะหนึ่งในสิ่งล่อใจสำคัญนอกจากกระดูกสันหลังทีมแล้ว ยังเป็นแคนดิเดตรับปลอกแขนต่อจากเฟอร์กิลฟันไดที่จะหมดสัญญามิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด อันหนึ่งแข้งฮังการียนยังขอโฟกัสกับปัจจุบันแม้เพิ่งชนะเรอัลมาดริด หนึ่งต่อศูนย์ ลีกเฟสแชมเปี้ยนลีก แต่ไม่อยากมองไกลถึงนัดชิง ซึ่งฤดูกาลนี้เตะยังกรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีบ้านเกิด ในที่สุดเราเริ่มมีคลีนชีต การเปิดปากผ่าน ซี บี เอส Sport ทีมเรามีกฎหากเสียการครองบอลทุกคนต้องวิ่งกลับมาอยู่หลังลูกที่คู่แข่งครองอยู่ใน ห้า วินาที สองถึงสาม เกมล่าสุดเราทำกันได้ เรื่องเล่นนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่บูดาเปสต์ผมคิดไว้เหมือนกันแต่นั่นอีกยาวไกล เราแค่มองกันไปทีละเกม แต่ถ้าทำได้ ในการชิงแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบหก จะมหัศจรรย์มาก โซโบสไลคือมนุษย์เหล็กของเฮดโค้ชอาร์เนอร์ สล็อตเล่น สิบห้า นัดทุกรายการแบบเต็ม เก้าสิบ นาที ทำแล้ว สอง ประตู ห้า แอสซิสต์ นิโคโลเชียร่ารายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะขยายสัญญากับโดมินิก โซโบสไลมิดฟิลด์ทรงพลังของพวกเขา และเตรียมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งระยะสัญญาคาดว่าจะมีผลไปจนถึงปี สองพันสามสิบ หรือ สองพันสามสิบเอ็ด เลยทีเดียว กองกลางกัปตันทีมชาติฮังการีวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ และสโมสรต้องการตอบแทนฟอร์มการเล่นของเขาด้วยสัญญาที่เหมาะสมกับสถานะของเขาในทีม ซึ่งสัญญาฉบับปัจจุบันของเขามีถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด แต่ด้วยความยอดเยี่ยมและความทุ่มเทของเขา ลิเวอร์พูลต้องการขยายสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ และให้เขาอยู่กับสโมสรให้ยาวนานที่สุดและค่าเหนื่อยก็จะได้รับมากขึ้นอีกด้วย ปัจจุบันรับอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ นอกจากโซโบสไลและผู้เล่นอย่างไรอันกราเฟนแบกและอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์ก็คือผู้เล่นที่สโมสรลิเวอร์พูลกำลังเตรียมขยายสัญญากับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน เลวิสติลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมพิจารณาในการปล่อยคาวินแลมซี่แบ็คขวาวัย ยี่สิบสอง ปีออกจากทีมในรูปแบบยืมตัวในเดือนมกราคมนี้แม้ว่าจะไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ในการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลสำหรับแรมซี่หลังจากเจ้าตัวแสดงความสามารถให้เห็นมาแล้วในเกมกับคริสตัลพาเลซในคาราบาวคัพที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าขั้นตอนต่อไปในการพัฒนาของเขาน่าจะเป็นการยืมตัวอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นฟุตบอลกับทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นทางนี้ร็อบเพจผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด กล่าวว่าในเดือนมกราคมเราอาจจะทำการพิจารณาอย่างจริงจังที่จะหาสโมสรที่สามารถมอบเงื่อนไขที่ดีที่สุดสำหรับเขาได้ลงเล่นสม่ำเสมอหรือดูว่าขั้นตอนต่อไปของแรมโบ้จะเป็นอย่างไรต่อไปแต่โอกาสที่เขาจะย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงกลางฤดูกาลนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากปัจจุบันลิเวอร์พูลได้รับการติดต่อจากทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพและทีมในพรีเมียร์ลีกหรือในยุโรปมากมายต่างก็สนใจและต้องการอยากที่จะยืมตัวแรมซี่ไปใช้งานในส่วนที่เหลือของฤดูกาลนี้ เลวิสติลจากเมลสปอร์ตเปิดเผยแหล่งข่าวในสเปนอ้างว่ามาเกฮีตกลงสัญญาปากเปล่าและว่าจะย้ายซบสโมสรลิเวอร์พูลหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้แบบฟรีเอเย่นต์ ตามรายงานก่อนหน้านี้จากสื่อทางสเปนระบุว่าตอนนี้เรอัลมาดริดได้หยุดความสนใจที่พวกเขามีต่อมาเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซไปแล้วเนื่องจากพวกเขาได้รับแจ้งว่านักเตะได้ตกลงสัญญาปากเปล่าที่จะย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลแล้วหลังจากที่เกือบจะย้ายไปร่วมทีมกับหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาว่าจะคว้าตัวเกฮีมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้หรือจะรอเซ็นสัญญาฟรีเอเย่นต์ในซัมเมอร์หน้า เลวิสติลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าอเล็กซานเดอร์อีซักกลับมาทำการฝึกซ้อมเต็ม session ที่ภาคสนามกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลได้แล้วในวันนี้และคาดว่าอีซักอาจมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในทีมหงส์แดงในเกมออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์แต่ดูเหมือนว่าอีซักจะอยู่ที่มานั่งสำรองได้เท่านั้นเขายังคงไม่สามารถที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมได้เนื่องจากสภาพร่างกายของเขาและสถานการณ์ที่อูโกเอกิติเก้กำลังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องอีกด้วย แม็กซ์เอเบอร์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกชี้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่นักเตะอย่างดาโยอุปาเมกาโนจะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรพร้อมยืนยันเดินหน้าต่อสัญญาใหม่ กองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังจะหมดสัญญากับเสือใต้หลังจบฤดูกาลนี้เท่ากับว่าเขาสามารถย้ายทีมล่วงหน้ากับทีมในต่างแดนได้เมื่อเข้าสู่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก ด้วยเหตุนี้ทำให้หลายสโมสรถูกโยงกับอูปาเมกาโนอย่างต่อเนื่องทั้งเชลซีลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดและอินเตอร์มิลานโดยมีรายงานว่าบางสโมสรได้มีการติดต่อกับเอเย่นต์ของนักเตะแล้วด้วย อย่างไรก็ตามเอเบลที่ออกมาเผยก่อนหน้านี้ว่าสโมสรกำลังเดินหน้าต่อสัญญากับนักเตะพร้อมชี้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีความสนใจจากหลายทีมมันเป็นเรื่องปกติที่สโมสรอื่นจะติดต่อหาเอเย่นของเขา มันเป็นส่วนหนึ่งของเกม เอเบลกล่าว ผมพูดไปแล้วว่าเราต้องทำอย่างดีที่สุดเพื่อให้การเซ็นสัญญาลุล่วง เรากำลังดำเนินการอยู่ โกรายงานว่าสโมสรเชลซีได้ทำการแต่งตั้งเดฟฟาวโล อดีตผู้อำนวยการฝ่ายแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลให้เขารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของพวกเขาโดยเดฟฟาวโลนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในความสำเร็จในการคว้าตัวนักเตะยอดเยี่ยมมากมายให้กับสโมสรลิเวอร์พูลและเป็นผู้แนะนำให้ทางสโมสรเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโต ฟีมิโนและซาดิโอมาเน่เป็นต้นอีกด้วย เอ เอฟ ซี อาแจ็ครายงานว่าสโมสรอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมได้ทำการสั่งปลดจอห์นไฮติงกาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้หลังจากที่ฟางเส้นสุดท้ายคือเกมที่อาแจ็คแพ้คาบ้านต่อกาลาตาสราย สามต่อศูนย์ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาไฮติงกาเข้าไปคุมทัพอาแจ็คในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจะขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชของอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลหลังจากอยู่ช่วยสโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วได้สำเร็จทางนี้อาแจ็คกำลังพยายามติดต่อเอริกเทนฮากเพื่อขอให้เขากลับไปคุมสโมสรอีกครั้งและตอนนี้การเจรจายังคงดำเนินต่อไปแต่ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆจากเทนฮากซึ่งตอนนี้เขาเองก็ไม่ได้ดำเนินการเจรจากับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์แล้วด้วย ทิโอสควายจากลิเวอร์พูลเอโครายงานว่าร็อบแยนเซนเอเย่นของจอห์นไฮติงกาเปิดเผยว่าเขาเคยเตือนโค้ชชาวดัตช์คนนี้แล้วว่าให้อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปหลังจากที่ตอนนี้สโมสรอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมได้ทำการไล่ไฮติงกาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลานี้ ผมบอกเขาก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าถ้าเป็นผมผมจะไม่ทำหรอกรับโอกาสคุมอาแจ็คแน่นอนเขามีศักยภาพมากพอที่จะคุมทีมอย่างอาแจ็คแต่มันยังไม่ใช่ในเวลานี้ แต่เขาอยากทำเพราะอีโก้หัวใจและความรู้สึกที่เขามีต่อสโมสรแห่งนั้นแน่นอนว่านั่นเป็นการฉวยโอกาสเล็กน้อยสำหรับผู้จัดการทีมหนุ่มที่คิดว่าผมจะทำให้ทุกอย่างออกมาดีสำหรับผมแต่สิ่งที่เขาต้องเผชิญคืออดีตความวุ่นวายครั้งใหญ่ภายในสโมสรโครงสร้างการบริหารและคณะกรรมการบริหารทั้งหมดมีข้อบกพร่องคณะกรรมการยังต้องค้นหาจุดยืนของตัวเองและผู้เล่นที่เขามีอยู่รวมถึงบางคนที่พวกเขาดึงเข้ามาด้วยทีมนี้ขาดความสมดุลมีผู้เล่นอายุมากบางคนที่ตามไม่ทันแล้วพวกเขาไม่ฟิตมากพอและทำตามคำสั่งของโค้ชได้ดีพออีกด้วย ติโบกูตัวในทวารเรอัลมาดริดเรียกร้องเพื่อนร่วมทีมว่าต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นเมื่อเสียลูกฟรีคิกหลังการปราชัยต่อลิเวอร์พูลศูนย์ต่อหนึ่งจากการโขกประตูชัยของอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์ตามรายงานจากโมบีสตาร์เมื่อวันพุธที่ผ่านมามันน่าละอายผมพยายามรักษาความสามัคคีในทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังเราเสียฟาวล์มากเกินไปใกล้กรอบเขตโทษซึ่งพวกเขาทำได้ดีและนั่นคือวิธีที่พวกเขาทำประตูกูตัวกลาง เราครองบอลได้ดีเราเล่นเกมรับได้ดีแต่เราขาดบางอย่างในพื้นที่สุดท้ายซึ่งเรามีปัญหาในการดันขึ้นหน้าและเสียบอลบ่อยเกินไปเราต้องพัฒนาต่อไปสุดท้ายแล้วเรากำลังเล่นในสนามยากที่สุดแห่งหนึ่งในแชมเปี้ยนลีกและเราสามารถพ่ายแพ้ได้แม้ว่าจะไม่อยากแพ้ก็ตามตอนนี้เราต้องไปบุกเอาชนะโอลิมเปียกอสแล้วจากนั้นจึงจะพบกับแมนซิตี้ที่บ้านมันเป็นสนามที่ยากมากที่คุณสามารถพ่ายแพ้ได้คุณต้องก้าวขึ้นมาเล่นให้ดีขึ้นแต่เกมเหล่านี้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเรารู้ว่าพวกเขาอันตรายจากลูกตั้งเตะและบางทีโอกาสเพียงเล็กน้อยก็อาจเป็นประตูได้แต่ผมคิดว่าเราทำฟาวล์มากเกินไปและเราเปิดโอกาสพวกเขาทำประตูแต่ในด้านอื่นๆผมคิดว่าเราตั้งรับได้ดีในเกมและจากการเล่นแบบ open play ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะมีโอกาสจะแจ้งมากนักบางทีอาจแค่ครั้งเดียวก็ได้การทำฟาวล์บางครั้งก็ไม่จำเป็นในขณะที่บางครั้งมันจำเป็นต่อการหยุดเกมรุกที่อันตรายการทำฟาวล์ที่นำไปสู่ประตูนั้นมันไม่จำเป็นและผมคิดว่าการเป่าฟาวล์เพราะตอนที่เขาเห็นขาของจูดเราขาดการจ่ายบอลที่เฉียบคมและจำเป็นต้องรักษาการครองบอลในแดนคู่แข่งและนั่นคือจุดที่เราต้องพัฒนาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ปรับที่แข็งแกร่งนอกบ้านหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ